สวัสดีวันนี้จะมาแนะนําการตัดต่อวิดีโอโดยการแยกเสียงเพิ่มระดับเสียงหรือว่าลดระดับเสียงแล้วก็ไปกําหนดหรือว่าไปตั้งค่าให้วิดีโอของเราใบหรือซ่าตัดนกกาดโอเคเราไปเบิรงกันอันนี้เป็นวิดีโอที่เราได้ถ่ายมา,าเป็นนักกีฬาเตะกระต้อเนาะ เ,เราเปิดเบื้องาแสนอ่าเป็นวิดีโอที่มีเสียงนะบัดนี้ถ้าหากว่าเสียงที่เขาถ่ายมาตัวจริงมันอาจจะคอยกันไปนะซึ่งบริงินอย่างชัดเจนแล้วเขาต้องการไดเ้เขาต้องการเพิ่มระดับเสียงนะเขาก็ดับเบิลคลิกใส่วิดีโอของเราเลยคลิกสองบาทนะแล้วมันจะเกิดมีแท็บอ d ดิ i ตตัวนี้ขึ้นมาเขาก็มาเบึ่งที่นี้ บอนเสียงตัวนี้ปกติแล้วมันจะเป็นหนึ่งร้อยนะอ่าแล้วถ้าหากว่าต้องการเพิ่มเขากบป้อนตัวเลขเข้าไปสม 400, มติเราต้องการเพิ่มให้เป็นสองร้อยนะอ่าเมื่อติดตัวเลขเข้าไปแล้วเขากบกด enter ตอนนี้เสียงของเขาก็จะดังแหงขึ้นมาห้าแสนเลยเต็มชิดอ่าเนะ อันนี้เป็นการเพิ่มเสียงหรือลดเสียงนะถ้าหากว่าตはは้องการลดเ okay. สียงค่อยๆลงมาเขาก็ปอตัวเล็กน้อยๆเข้าไปสมมุติว่าสิบ่าตอนนี้นี่เสียงก็จะค่อยๆลงแหละอ่าเสียงค่อยๆอันนี้ถ้าหากว่าเขาต้องการปิดเสียงนะ ในบางครัง้งการตัดต่อเขาอาจจะบ่ต้องการเสียงที่เขาได้ถ่ายมากับวิดีโอมันอาจจะเป็นสิ่งที่เขาบ่ต้องการอย่างที่เสียงค่อยเกินไปหรือว่าแห้งกินไปหรือว่าเขาต้องการเอาแต่วิดีโอแล้วเขาต้องต้องการเปลี่ยนเสียงอย่างเอาเสียงเพลงมาใส่เนะหรือว่าเราต้องการบันทึกเสียงเข้าไปใส่ซึ่งเป็นการบรรยายเกี่ยวกับเรื่องเลยหนึ่ง อ่าหรือว่ากีฬาเนี่ยก็แล้วแต่หากต้องการปิดนะอ่าเราก,ก็คลิกขัวแล้วก็มาที่ออริโอไ,ได้คลิกขัวใส่วิดีโอตอนนั้นนะแล้วก็มาที่ออริโอแล้วก็มาที่นี้มาตัวนี้อ่านะมาคลิกใส่ตวนี้บัดหนึ่งมันก็นจะปิดเสียงตอนนี้ไปนะปิดไปเลยจะบ่มีเสียงมาสังเกตที่ วิดีโอของเราตอนนี้เนาะเห็นไหมมันจะมีหัวลำโพงอ่าสิึงแดงแล้วกับมีหมายคูณแสดงว่าวิดีโอตอนนี้บนมีเสียงละอ่าถึกปิดไปละอันนี้เป็นการปิดเสียงนะบัดน,นี้เนาะถ้าหากว่าเราต้องการแยกเสียงนะเราจะทําการเปิดไว้ก่อนนะหากต้องการแยกเสียงออกมานะบางครั้งนี่เขาอาจจะจงไว้แต่วิดีโอ หรือเราอาจจะเอาเอาได้เสียงแล้วก็ตัดวิดีโอทิ้มไปนะขั้นตอนในการแยกเสียงก็คือคลิกหัวนะแล้วก็มาที่ออดิโอแล้วก็มาที่สปลิตออดิโอตัวนี้นะมาเลือกที่นี้ก็จะเป็นการแยกออดิโอหรือว่าเสียงออกไปนะเห็นปะนี่ตัวนี้ตัวนั้นรูมนี้ สังเกตบึงทั้งหน้าเนาะมันจะบอกว่า voice อ่าตอนนี้จะเป็นเสียงเมื่อเขาแยกออกมามาแล้วสมมติว่าเขาต้องการเอาเสียงนะอ่าแล้วก็เอาวิดีโอตัวนี้เทียมไปนะกดที่ปุ่มที่เลขที่เป็นพิมแล้วก็จะถึงหรือไปแบบนี้นะกรณีแบบนี้สมมติว่าเราเอาวิดีโอหรือว่าเพลง ที่เป็นเอ c มพหรือว่ามีภาพประกอบนะแล้วเอามาแยกเอาสอักพ่อเสียงเป็นเอ3มพสามหรือออดิโอนะเอากับตัดพักส่วนที่เป็นรูปภาพนี้ทิ้มไปแล้วก็จงว่าแต่เสียงจากนั้นเราก็ทําการบันทึกนะ,ะเพื่อบาให้มันนักเครื่องนะอาจจะแยกออกเอาสอักพ่อเสียงเป็นออดิโอหรือว่าเป็นเอ3มพสามเก็บไว้ในโทรศัพท์หรือว่าในคอมพิวเตอร์ได้ใส้หรือว่าได้ฟังนะ อันนี้มันกันแยกเมื่อแยกมาแล้ว้า้าต้องการลบตัวไหนทิ่เมเราก็คลิกใส่ตัวนั้นแล้วก็กดที่ delete หรือว่าจะคลิกขวาที่นี่แล้วก็มา delete ที่นี่ก็ได้เส้นกันตัดตัวไหนตัวนึงทิ่มไปได้นะ,อะตอนนี้เราจะเอาเสียงออกไปแล้วเราจะมาตัดวิดีโอตอนนี้สมมติว่าเราต้องการเพิ่มความไวหรือว่าสปีดให้แก่วิดีโอ หรือว่าลดความไวลงให้มันเป็นภาพซ่าๆอ่ามันจะหอดับเพิ่เตึงน้ำกันได้ตอนนี้มันจะเป็นวิดีโอรธรรมดาอ่าวิดีโอที่มีการเคลื่อนหนิงธรรมดาแบบนี้อ่าตันนี้เราจะทำการตัดเลือกเอาบริเวณใดหนึ่งอ่าสมสมติว่ามาหอดีเนาะอ่าตัดต้องการตัดในในบริเวณนี้ เขาก็กดที่ Speak Bar ปัดหนึ่งให้มันหยุดก่อนนะจากนั้นเราก็มาที่เครื่องมือตัวนี้นะเป็นเครื่องมือมีดตัดตัวนี้แล้วก็คลิกบัดหนึ่งปั๊บเห็นปะมันจะแบ่งวิดีโอของเราเป็นสองส่วนตอนนี้นะถ้าเราต้องการลึมส่วนใดส่วนหนึ่งทิ้มไปก็ได้เส้นกันอ่าโดยการเลือกตอนนั้นแล้วก็กดที่ Delete ที่เป็นพิมพ์ัดหนึ่งเห็นปะมันจะหายไป แล้วถ้าต้องการเอาคืนนะเขาก็กดที่ลูกศรย้อนกลับตัวนี้อ่าเพื่อเป็นการย้อนกลับหรือว่าดึงวิดีโอตอนนั้นขึ้นมาแบบนี้นะอ่าตอนนี้เราจะปรับตอนทำอินนี้ให้มันเพิ่มความไวให้แก่วิดีโอตอนนี้นะถ้าต้องการเพิ่มหรือลดความไวเขาก็คลิกขวาแล้วก็มาที่สปีดนี้ อ่าสปีดล้วก็มาที่นี่สปีดไทม์เล็บตัวนี้ตัวนี้ด้วยการเพิ่มความไวหรือว่าลดความไวลงนะเอามาที่นี่เด็ยปกติแล้วความสปีดของมันจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะอ่าซึ่งเป็นความไวในระดับตัวจริง หากต้องการเพิ่มให้มันไวขึ้นอเอากับเพิ่มตัวเลขขึ้นนะสมมติเราเอา200ป้อนตัวเลข200เข้าไปแล้วก็โอเคเห็นปะเมื่อเพิ่มตัวเลขให้มันสูงขึ้นวิดีโอตัวนี้จะตอนนี้จะมันจะยับลงนะมันจะสั้นเข้าแสดงว่ามันจะไวขึ้นอเอาเราลองเปิดเบื้องว่าเป็นอะไร นี่มันจะไป,ไปขึ้นนะอ่าอันนี้ม่นกัรปลาให้ไวขึ้นวันนี้มาฮอตตอนนี้นะอันนี้ได้ถ้าหากว่าวิดีโอเราถึงแยกออกเป็นตอนตอนไปไม่นะต้องการตัดหรือว่าแยกส่วนใดหากต้องมาคลิกใส่ตอนนั้นนะเพราะมันจะเลือกได้เฉพาะหากต้องการตัดส่วนนี้ให้มันซ่าๆนะอ่า หากต้องการบริเวณนี้ให้ซ่ากับตัดก่อนตัดเป็นส่วนหนึ่งกอ่อนอ่าแล้วก็มาที่นี้ก็คือเก้านะมาที่สปีดคือเก้าแล้วก็มาที่สปีดท,ทำแลบตัวนี้ถ้าต้องการให้ภาพซ่าอ่าเราต้องรุดตัวเลขนี้นะให้มันน้อยลงสมมติเราต้องการเอามาที่12เปอร์เซ็นต์นา12เปอร์เซ็นต์แล้วก็โอเค สังเกตเบิ่งเห็นป่ะวิดีโอตอนนี้จะยับออกยัว yeah, ีออกมานี้นะถ้ายับออกเหวแสดงว่ามันจะเคลื่อนที่หรือว่าแล่นซ่านะถ้ายับสั้นๆเข้ามาถือว่ามันจะสปีดจะเพิ่มความไปขึ้นนะวันนี้เราทดลองเปิดเบิ่งเห็นป่ะเนี่ยเขาข้อยกขาแล้วก็ค่อยๆเต้นขึ้นนะวันนี้เราทดลองเปิดเบิ่ง จากภาพไวเข้าสู่ภาพซ่าๆเดาเมื่อสุดตอนซ่าๆแล้วมันจะเข้าสู่ตอนปกติบ่หลังจากที่ค่อยๆแล้วก็ย่างมาปกตินะธรรมดาเกอันนี้เป็นการตัดส่วนที่บราต้องการแล้วก็เป็นการเพิ่มความไวแล้วก็ลดความไวให้เกว,วิดีโอนะ ตอนนี้เราจะมาสู้การปรับแต่งแสงให้เก,ก็บวิดีโอนะซึ่งโปรแกรมตัวนี้สามารถปรับเปลี่ยนแสงสีให้แก่วิดีโอได้เหมือนกับโปรแกรมตัดต่อรูปภาพ photoshop นะ,ะหากต้องการปรับแต่งสีแสงเขาก็เดินคลิกเข้าไปนะ,ะแล้วก็มาเลือกเอาแท็บ color ตัวนี้อยู่ในด้านถึงนี้ตัวนี้จะเป็นการเลือกสีนะ เากดคลิกเข้าไปบ่ามันก็นจะมีพวกนี้จะเป็นบ่อนเลือกสีสันต่างๆตามต้องกานะอ่า,า,า,าถ้าว่าเขาเข้าตัวตอนเคิร์ฟตัวนี้ก็จะคล้ายคยกับอยู่ในปโปรแกรม Photoshop นะถ้าว่าผู้ใดเคยใช้ Photoshop ในการตัดต่อปับแสงสีของรูปภาพแล้วมันจะคล้ายคือกันนะถ้าต้องการเพิ่มแสงขึ้นนะเาก็มาจับแสงกลางนี้ แล้วก็ดึงเส้นตัวนี้ขึ้นไปเห็นป่ะสังเกตเบื้องที่วิดีโอภาพจะแจ้งแจ้งนะอ่าถ้าว่าดึงลงมาเบื้องนี้บ่มันจะมืดเข้ามืดเข้าเข้าไปแบบนี้นะอ่าแต่การปับสีแสงนั้นเราต้องได้สังเกตเบื้องหูปภาพให้มันพอเหมาะเนาะก็บอกให้มันแจ้งจนกันไปแล้วก็บอกให้มันมืดจนกันไปซึ่งมันมันบ่เป็นตาเบื้องนะ เราต้องเอาให้มันพอเหมาะปริอ่าประมาณนี้นะหรือจะมาเลือกพวกด้านถึงนี่ก็ได้นะนี่เบสิกอ่าเดี๋ยวมันจะมีฮิวเอ็ก s ์โพเซอร์คอนทราสต์อ่าแบล็ k s า a d โรคล้ายเกับอยู่ในโ h โ t o ซ h o p เลยนะปรับได้นะ Apply หรือว่ารีเซ็ตนะรีเซ็ตก็คือหากว่าเขาเลือกสีพิศษแล้วเราต้องการรีเซ็ตย้อนกลับสู่ก่อนหน้านี้ได้นะถ้าหากต้องการใส่อฟเฟฟนะอฟเฟฟให้แกวิดีโอนะก็ไปเลือกได้นะเพิ่มเติมเกี่ยวกับเลนนะเข้ามาปรับได้นี้ได้เส้นกัดน,นะ วันนี้นะเราจะตัวอย่างเราต้องการต้องการกนะ๊อปปี้นะสมมติว่าตอนนี้เราต้องการให้มันให้มันเป็นสองตอนเราก็คลิกขวาแล้วก็มาที่ก๊อปปี้นี้นะหรือจะเลือกวิดีโอตอนนั้นแล้วก็มาที่ Edit แล้วก็ Copy นี่ก็ได้เช่นกันมาเมื่อ Copy แล้วมันจะมีแทบตัวหนึง่งเล่นไปตามเมาส์ของเรา เขาเจ้าไปวางสัจจุใดยดก็วางได้คลิกบัดน,นึงมันก็จะเป็นการการวางนะนะสวิสดาต้องการวางต่อจรงนี้อ่าอีกอย่างเนาะนอกจากการใช้คำสร้างแล้วการปั๊บให้วิดีโอเล่นไวหรือซ่าเอากับคลิกที่นี่เนาะ เอาเมามาจี้ใส่ส่วนไหนหนึ่งอาจจะเป็นนี่ทา้ายหน้าหรือหลังนะบักดค้างไว้แล้วก็ตูดเข้านะแล้วก็วางก็ได้เส้นกันเราจะดึงออกไปให้เงๆออกไปก็ได้เส้นกันมันจะไหวหรือซ่าลงน,าน,นั่นองตันนี้เราจะเปิดเบิ่งว่าวิดีโอของร์าเป็นอะไร าจากไปแล้วก็มาซ่าซ่ะต่อไปนะเป็นการเอาเสียงเข้ามาประกอบก็คือเมื่อกี้นี่เราตัดออกซึ่งเป็นเสียงธรรมดาเสียงตัวจริงอยู่ในภาคสนามนะวันนี้เราอาจจะเอาเสียงดนตรีหรือว่าเสียงรื่นเข้ามาประกอบให้มัน อมีความแตกต่างแล้ว,ว่ามวนขึ้นนะเลาก็เข้ามาที่นี้ตัวนี้เครื่องมือตัวนี้จะเป็นเครื่องมือเลือกเสียงนะซาวด์คลิกใส่แล้วก็มาเลือกใส่นะนี่มันจะมีซาวด์เอฟเฟกแล้วก็มีอันนี้มิวสิกฟิลเตอร์แล้วก็มีทริปเปิลสกูปมิวสิกตัวนี้อ่าก็คือจะเป็นเสียงทั่วไป จะเป็นเสียงทั่วไปอย่างเป็นเสียงลมเสียงฟ้าเสียงรถเสียงยนต์อย่างแล้วก็เป็นเสียงเพลงนะเขาก็เลือกเสียงใดหนึ่งแล้วก็คลิกเพื่อฟังก่อนว่าหามากักบอสมตัวนี้ ทำอมากนะเราก็เลือกตัวอื่นคลิกเสร็จแล้วก็มาเปิดฟังกัทกันเลืเอกเห็นไะหนะมเสียงมันจะมีหลายอย่างเลยนะสมตมติตัวนี้เราก็เปิดปั๊บ เลือกได้ตามต้องการนะ,ะสมมุติว่าเราต้องการเอาเสียงตัวนี้มา,มาประกอบเราก็จับแล้วก็ดึงมาเลยนะมาวางใส่แถบด้านลุ่มนี้เฉพาะบอนที่มีคำว่า voice แล้วกับ music นะสองบอนนี้วางใส่บอนใดก็ได้ แต่ว่าเบื้องทางนี้ที่โทษแล้วก็อโอเวอร์เลยตัวนี้จะบ่ได้นะเพราะว่าส่วนทางนี้จะเป็นบ่อนวางเฉพาะผู้ภาพหรือว่าวิาวดีโออ่าสำหรับพวกเสียงเราจะนับตั้งแต่ voice แล้วก็ music หนึ่งสองมาเนี้นะอ่ามาเนี้เราจะลองเบิร์นจะมีเสียงประกอบ ฮอดนี้นะสมมติว่าเสียงเราก็ต้องการฮอแต่นี้นะการตัดเสียงกับตัดภาพแล้วก่อวิดีโอใส่เครื่องมืออันเดียวกันนะเมื่อสิ้นสุดในการตัดต่อแล้วนะอันนี้มันเป็นเพียงตัวอย่างซื่ไหนะ,นะในเบื้องต้นนะเมื่อสำเร็จในการตัดต่อ ได้ตามต้องการแล้วการนำเอาวิดีโอของเราออกนะ,ะถ้าเราจะเซฟเป็นไฟล์ธรรมดาเพื่อให้สามารถแก้ไขได้อีกก็คือมาที่ซีเอสนะ,ะมาที่ซีเสในที่นี้มันจะเป็นมันจะเป็นนามสกุลนี้นะ VSP อ่า แต่ถ้าเราต้องการบันทึกออกไปเป็นวีดีโอเลยเราต้องมาที่แชร์ตัวเทรงนี้คกเข้าปุ่มแชร์เนาะอ่าแล้วก็มาเลือกประเภทนามสกุลของวีดีโอเราจะเลือกเอา avi หรือว่าหรือว่า w m b ก็ได้เนาะ,ะเลือกตามต้องการถ้าเป็นเสียงเอาก็เลือกเอาตัวนี้ audio เนาะอ่า หรือว่าเขาจะเลือกกำหนดเองก็มาที่คัสซอมแล้วก็เลือกนามสกุลพวกนี้นะแต่ส่วนหลายเฉพาะจารย์แล้วมันมักจะเลือกตัวนี้ WMB ตัวนี้แล้วความความละเอียดของมันจะอยู่ที่ส0 p สิบอี่ลพิกเซลนะขนาดของวิดีโอจะเป็นหนึ่งพันสองดสิบคูณเจ็ด้อยสาวซึ่งเป็นวิดีโอขนาดใหญ่แล้วก็มีความละเอียดสูงนะ หลังจากนั้นเราก็เขียนซื้อนะเ,อเขียนซื้อของวิดีโอแล้วก็เลือกบอนที่เราต้องการบันทึกหรือว่าบอนจัดเก็บนะเ,เลือกได้ตามต้องการแล้วเราก็ทาการบันทึกไปเลย start รถนะ start แล้วมันจะเรนเดอ i n g นะจะทําการบีบอัดวิดีโอของเรานี้ออกไปเป็นไฟวิดีโอเลยนะอา่า ถ้าหากว่าความของเฮาสเปคเครื่องแหง้งหรือว่าเอื้อนว่าสเปคเครื่องสูงละมันมันจะอัดได้ไวนะถ้าว่าความซ่าเนี่มันก็ต้องได้ใช้เวลาดุลแต่ก็ขึ้นกับขนาดของวิดีโอนะแล้วก็ความยาวของวิดีโอถ้าหากว่าวิดีโอที่มีความยาวหลายก็ต้องได้ใช้เวลาหลายนะแต่ถ้าเป็นวิดีโอเป็นคลิปสั้นๆก็เบืบ้อเดียวก็แล้วละโอเคตอนนี้ก็สำเร็จขั้นตอนในการเรนเดอร์ เลยเอิ้นว่าการเอ็กซ์พอร์ตวิดีโอของเราออกไปนะก็เพียงเท่านี้นะสำหรับการแนะนำการตัดต่อวิดีโอการแยกเสียงรุดระดับเสียงแล้วก็ปับเสียงขึ้นแล้วก็การปรับให้วิดีโอของเราใบแล้วก็ซ่าแล้วก,ก็การแต่งสีในเบื้องต้นนะอยู่ในโปรแกรม corel video studio คลิปนี้ก็เสิ้นสุดเพียงเท่านี้นะนะอย่าลืมกดไลค์ลกักดติดตาม ก็จะมีคลิปต่อต่อไปอีกนะขอเขอบใจ